แก้วแร แก้วแรจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดอยู่ที่ แปดคูณสิบเอ็ด มิลค่ะ เป็นแหวนขนาดเรือนเล็กๆ ใส่นิ้วนางหรือว่านิ้วกลางค่ะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินยูโรสีทองค่ะ เนื้อแก้วของแก้วแรเม็ดนี้นะคะ จะออกเป็นสีเทาค่ะ สีเทา และมีด้านมุมนี้นะคะ จะเป็นสีเทาเข้มๆค่ะ ตัวเรือนนะคะ เป็นเรือนขนาดเล็กค่ะ ทรงกลมด้านข้างมีแกะลวดลายค่ะ ตัวเรือนค่อนข้างที่จะหนาแข็งแรงค่ะ แก้วแรเม็ดนี้นะคะ เป็นสีเทาที่ค่อนข้างจะสวยค่ะ ที่เห็นตรงมุมนี้ไม่ใช่รอยตำหนินะคะ เป็นอยู่ด้านในเม็ดค่ะ เป็นลักษณะเป็นแผ่นนะคะที่อยู่ด้านในค่ะ มองลอดเข้าไปนะคะ จะเห็นว่าเป็น เป็นเส้นค่ะ เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิค่ะ ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะคะ เจียเรียบเกลี้ยงออกสีเทา บางมุมนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นสีฟ้าค่ะ เป็นเทาอมฟ้าค่ะ ตัวเรือนเล็กแข็งแรงค่ะ เป็นแหวนขนาดเล็กนะคะ แก้วแรมีอิทธิคุณที่โดดเด่นค่ะ แก้วแรโฉลกสำหรับทุกวันเกิดนะคะ เน้นผู้ที่เกิดวันพุธและวันศุกร์ค่ะ โฉลกราศีกุม มีน พฤษภ เมถุน กันย์ และตุลค่ะ แก้วแรเป็นแก้วที่ส่งผลในการค้ำชูสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการค้าขาย เป็นแก้วที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดความคิด หรือว่าภูมิปัญญาอันเป็นที่มาของโภคทรัพย์ ซึ่งอาจเปรียบเสมือนแก้วจินดามณี อันหมายถึงพระนางจินดา หรือพระสุรัสวดีนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเทวีแห่งปัญญานะคะ ผู้ที่ครอบครองแก้วแรมักจะเกิดญาณทัศนะบางอย่างค่ะ ที่ทำให้สามารถยังลึกได้ในลู่ทางของการรับทรัพย์ หรือก่อให้เกิดจินตนาการเชิงศิลปะนะคะ บังเกิดโชคลาภอันเป็นที่มาของทรัพย์ ทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยังช่วยเรื่องแคล้วคลาด ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแก้วที่นำพาความโชคดีมาแก่ผู้ครอบครองครบทุกประการนะคะ สำหรับแหวนแก้วแรเม็ดนี้นะคะ เขาจะมีสีเทาค่ะ บางมุมที่เรามองไปก็จะมีเทาอมฟ้านิดๆนะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนที่มีลักษณะวงเรือนเล็กๆค่ะ สำหรับนิ้วนาง หรือว่านิ้วกลางนะคะ วงนี้ค่ะมีขนาดไม่ใหญ่นะคะ แปดคูณสิบเอ็ด มิลค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะสนใจ แหวนเรือนทองแก้วแรเม็ดนี้นะคะ วงนี้สวยงามมากค่ะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ